สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ channel <laughs> ไม่ใช่ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม NightCrows นะครับผมเนื่องจากผมแม่งหวดเมื่อกี้นะหัวร้อนนะครับหวดกางเกงแตกไป3ตัว ก็คือแบบซื้อกางเกงเนี้ยแตกมาแล้วก็แบบใบโดดใช่ปะแล้วก็แตกแล้วผมก็ใบธรรมดาก็แตก แล้วก็เลยเอากางเกงที่ใส่อยู่อะไปหวดก็แตกครับวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำคลิปเปิดกล่องฝึกฝนนะครับไอสัตว์ <laughs> เพื่อหาพาไพรัสไปคราฟกางเกงตัวใหม่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมต้องเปิดแล้วผมไม่ไหวแล้วนะครับก็ คลิปนี้ก็จะอัดวันเดียวกับไอ้ skill ระดมยิงนะครับเดี๋ยวขอไอ้ตอนแรกว่าจะลงระดมยิงสู้กับไอ้ ธนูป่วนนะครับเดี๋ยวข้ามไปก่อน เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับเวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมไว้ทั้งวันทั้งคืนผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลยครับแอปตัวนี้ชื่อว่า ugphone เป็นแอปที่เอาไว้เช่า cloud ระบบ cloud เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่งใครที่อยากฟาร์มชิวๆแล้วออกมาดูหนังดู YouTube หรือจะทำอะไรก็ได้หมดห่วงเหมือนเราเปิดคอมไว้ที่บ้านวันละแค่8บาทโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างสามารถรับเพชรเพิ่มเติมอีก488เพชรหรือเอาไปใช้ลดราคาได้35บาทเพียงแค่ใส่โค้ด nc0000 หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับเดี๋ยวขอมาดูอันนี้ก่อนนะครับ200กล่องว่าจะได้พาไพรัสมา ทำของเท่าไหร่นะ เพราะว่าขาดเยอะเลยครับ แล้วก็อยากได้ตัวไอ้ต้นน้ำม่วงด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้เท่าไหร่แต่ว่าจริงๆอ่ะเราต้องเปิดทีละเยอะๆใช่ไหมมันถึงจะได้แบบ ได้แบบเต็มน้ำเต็มเนื้อเดี๋ยวคลิปแม่งจบเร็วดิ อันนี้ไปสัก50กว่าแล้วนะครับ ไป โอ้โห50กล่องพาไพรัส1ใบ โอ้ย2ใบไป โอ้โห3ใบว่ะเฮ้ย เอากล่องนี้ได้อยู่ครับ เกมเร็วเหรอเกมเร็ว อาทิตย์ละ10กล่อง เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับได้อยู่ พาไปรัตเอ้ยไม่มาว่ะ เกมเร็วเกมเร็วครับ ไป เฮ้ยผมว่าเรทดีนะเนี่ย เพื่อนๆสามารถลองแบบผมได้นะครับเนี่ย เปิดทีละ10กล่องนี่คือแบบ โอ้ยมันก็ได้อยู่นะไป เฮ้ยไอเชี่ยผมได้เยอะนะเนี่ยคลิปเนี้ย ผมว่าน่าจะโหได้มา10ใบใช่ไหม น่าจะ10ใบเพราะปกติผมน่าจะฝากนะครับ ก็ไปแล้ว150กล่องได้มา10ใบก็ถือว่าเยอะนะไอ้มันเป็นกล่องกากๆอ่ะ ทีนี้เราจะเป็นกล่องม่วงแล้วนะครับ54กล่องนะครับก็ กล่องม่วงแม่งไม่มีพาไพรัสเนาะก็ลุ้นเป็นม้วนคัมภีร์ที่มันตรงสายแต่ว่าผมยังไม่รู้จะคราฟอะไรนะตอนนี้ไม่มีกางเกงใส่ แต่อยากได้ที่สุดคือต้นน้ำม่วงนะครับอ่ะไปทีละ10ก่อนแล้วกันนะครับไป ต้นน้ำไม่มานะครับม้วนคัมภีร์ไม่มานะครับ ไป10แล้วกัน10ไป เฮ้ยม้วนคัมภีร์มา1ครับใช้ได้ใช้ได้ ม้วนคัมภีร์1ก็พาไพรัส3โมริออน3นะใช่ไหม คุ้มจัดๆเลยอุ้ยเย้เค โอ้เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องผ่านไปแล้ว30กล่องนะครับก็ได้มา1นะไป เอ้ยม้วนไม่มานะครับ14กล่องสุดท้าย ไปแล้ว เราต้องสูตรหน่อยว่าผมเวลาผมบินแล้วแม่งของดีว่ะเดี๋ยวขอขึ้นไป14กล่องบนฟ้าหน่อย ไป ขึ้นไปหาแสงแดดไป ไป ตัวยังไม่โดนแดดครับไป มาแล้ว หันหน้ามา ไปนะครับโอ้โหสวยว่ะ ไปครับ14กล่อง สุดท้าย ให้ตายเถอะโรบินปรับ โอ้โหไอสัตว์บินไปทำเหี้ยตั้งนานครับ เฮ้ยผมอัดคลิปไหมเนี่ยโอเคอัดนะสัตว์เสียวนึกว่าไม่ได้อัด โอเคครับก็สรุปผลประกอบการนะครับ200กล่องเราได้พาไปรัตมา10ใบกับม้วนคัมภีร์1นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะว่ามันได้ต้นน้ำมาอีก1อ่ะถือว่า ประสบความสำเร็จนะผมว่า54กล่องได้มา1อันผมก็อุ่นใจแล้วตอนนี้ก็ ใกล้แล้วนะครับสำหรับ skill ธนูของเราเนาะไอ้ skill นี้ใช่ไหม นะครับเราได้5แล้วเดี๋ยวเราจะได้จากร้านค้ากิลอีก1เอ้ยร้านค้าสมรภูมิอีก1นะครับของเดือนนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ตอนนี้วันที่20แล้วเดี๋ยวอาจจะต้อง ไปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไม่ได้จริงๆก็อาทิตย์สุดท้ายของเดือนก็ ค่อยไปล่าเพิ่มนะครับโอเคคลิปนี้ก็สั้นๆนะผมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากับเกม NightCrows อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามดูคลิปหน้าผมจะเอากางเกงที่ไหนมาใส่นะครับตอนนี้กำหมัดสุดๆ <laughs> โอเคครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับเจอกันอย่าลืมส่งซีดเป็นค่ากางเกงให้ด้วยนะครับไปแล้ว